อากาศตอนนี้เริ่มดีเพื่อนๆไม่หนาวมากหิมะเริ่มละลายนะคะตอนนี้นะคะนิวก็มาทานข้าวเพื่อนๆ <laughs> ดูนะคะว่านิวทานอะไรวันนี้แต่วันนี้นิวก็วางแผนแล้วนะคะว่านิวจะทานโปรตีนนะคะน่องไก่ชิ้นใหญ่แล้วก็ผักสลัดนะคะส่วนผักสลัดที่นิวเลือกก็จะเป็นผักสลัดแบบชนิดว่า fresh นะคะ freshie นะคะ เป็นผักสลัดแนว แตงโมแล้วก็เป็นผักสลัดรวมนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่านิวทานอะไรวันนี้นะเพื่อนๆนะ ตอนนี้อารมณ์ดีมากเพราะว่าหิมะละลายแล้วอากาศไม่หนาวมาก เพื่อนนิวได้นะอาหารหลักนิวจะทาน ก็จะเป็นน่องไก่1ชิ้นนะแล้วก็จะเป็นสปาเกตตี้นะเดี๋ยวเรามาดูมักกะโรนีกับน่องไก่1ชิ้นนะเพื่อนๆนะ
Kyllä kiitos.
Lautaselle.
แล้วก็อันนี้นะคะ
เพื่อนๆมาดูนะคะว่า วันนี้จัดไปกี่ยูโรนะคะอาหารกลางวันน่าทานค่ะ นี้ ก็จะมีเนื้อไก่นะคะมักกะโรนีแล้วก็ผักสลัด
6 ยูโร 35 เซนต์
อาหารวันนี้ที่ทานไปก็อร่อยถูกปากมากค่ะแล้วก็ปริมาตรเนี่ยพอดีไม่เยอะจนเกินไป อ๋อวันนี้นะคะ หลังจากเลิกงานแล้วเนี่ยนิวต้องไปรับผ้าม่านนะคะอย่างไรแล้วก็ติดตามรับชมต่อไปนะคะ ก็เสร็จงานแล้วนะคะในขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงกว่าๆนะคะ นิวก็จะต้องไปรับผ้าม่านนะคะที่นิวสั่งตัดไว้จริงๆแล้วเนี่ยผ้าม่านเนี่ยเสร็จตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะแต่ว่านิวไม่มีรถไปรับนะคะเพราะว่า รถยนต์นิวเนี่ยล้อรถเนี่ยมันยังมี เป็นล้อสำหรับไว้ขับช่วง หน้าหนาวนะคะส่วนรถคุณสามีเนี่ยเป็นล้อสำหรับขับช่วงหน้าร้อน คือมันไม่มีดอกยางสำหรับที่จะขับในช่วง กันลื่นนะคะคุณสามีก็เลยต้องยืมรถนิวเนี่ย เป็นระยะเวลา 2-3 วันนะคะเพื่อที่จะเอาไปใช้ก่อนเนื่องจากว่ารถเขาเนี่ยได้เปลี่ยนยางล้อรถเป็นยางหน้าร้อนพอมาขับเนี่ยยางไม่มีดอกเนี่ยมันก็จะลื่นนะคะสำหรับช่วงหน้าหนาวที่มีหิมะแล้วก็ถนนลื่น นิวก็ได้รถนะคะเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้นะคะทุกอย่างเรียบร้อยทำงานเรียบร้อยนิวก็จะไปรับผ้าม่านนะคะ เพื่อที่จะนำผ้าม่านเนี่ยมาตกแต่งภายในห้องทำงานของนิวนะคะ เดี๋ยวก็รอดูนะคะว่าผ้าม่านที่นิวได้มาเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนนะคะแต่นิวจะให้ดูก่อนนะคะว่าผ้าม่านที่นิวมีอยู่ที่ตอนนี้มันเป็นสีอะไรแล้วก็ผนังที่ทำงานของนิวเนี่ยเป็นสีอะไรลองดู ผนังเพื่อนๆนี่คือผนังนะแล้วก็นี่คือ ผ้าม่าน <laughs> สีผนังสีผ้าม่านสีเดียวกันเพื่อนๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะมันไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นนะเพื่อนๆนะ มันเป็นมาก็ตั้ง10 กว่าปีแล้วนะ แต่ว่าคุณภาพของมันดีเพื่อนๆคือข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบว่า กันแสงแดดนะคะไม่ให้แสงแดดจากข้างนอกเนี่ย มันเข้ามาข้างในห้องทำให้ร้อนนะ10 ปีเพื่อนๆ10 ปีผ้าม่านผืนนี้แล้วก็แต่อันนี้นิวชอบนะมันจะเป็นแบบว่าโปร่งแสงแต่อันนี้นิวก็จะเก็บไว้เดี๋ยวจะลองดูว่าถ้านิวได้อันใหม่มาเนี่ยมันจะเข้าไหมแต่สีไม่แตกต่างกันเลยนิวงงว่านิวรับมาได้ยังไงตั้ง10 กว่าปี เพื่อนๆค่ะ หลังจากที่อากาศหนาวติดต่อกัน2 อาทิตย์นะ มันก็ยังมีฝนตกฝนก็ตามมาติดๆวันนี้ฝนตกเพื่อนๆ พอฝนตกเนี่ยมันจะมีความชื้นพอมีความชื้นเนี่ยมันจะรู้สึกหนาวแบบว่าหนาวชื้นหนาวชื้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่ายมากแต่ยังไงก็ตามนะวันนี้นะนิวจะต้องไป รับผ้าม่านแล้วก็เอาผ้าม่านมาใส่ให้เรียบร้อยเพราะที่ว่าวันจันทร์เนี่ยนิวก็มาทำงานปกติพรุ่งนี้วันศุกร์นิวหยุดงาน1 วันนะคะ นิวก็จะหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะโอเคเดี๋ยวนิวจะไปรับผ้าม่านนะเพื่อนๆนะ ไปด้วยกันนะคะ ไปเดี๋ยวเรา ไป รับผ้าม่านกันนะคะ นิวก็มาถึงแล้วเพื่อนๆนะ ร้าน ตัดผ้านะไม่รู้ว่ายังเปิดอยู่หรือเปล่าดูไฟสลัวสลัวถ้าจะปิดอะไรมั้งเนี่ย ผ้านะคะนิวก็มารับผ้าม่านนะเพื่อนๆนะมาดูผ้าม่าน นิวต้องจ่ายส่วนต่างประมาณ100 กว่ายูโรนะคะเพราะนิวจับแล้ว100นะ มืด ก็ไม่ได้ ไอ้นะเอเดส เพื่อนดูนะที่นี่ก็จะมีขายนะคะสากกระเบือยังเรือรบ มีมาริโอด้วยก็เถอะราคา9 ยูโรนะคะ มีสอมีอะไรพวกนี้นะคะ เยอะแยะไปหมด ดูห่วงตัวละ3 ยูโร 90เพื่อนๆนะต่อ1ตัวนะ โอ้โห เป็นม้วน perfect ค่ะนี่นะคะเป็นผ้าม่านของนิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเย้ นิวก็จะไปติดนะคะ ความยาว1 เมตร 51 เซน ตื่นเต้นนิดหน่อยนะแต่ก็โอเคอะ